พวกเจ้าบุกรุกดินแดนเราสร้างกำแพงขึ้นมาขวางไว้ แล้วก็บอกว่ามันเป็นดินแดนของพวกเจ้า และห้ามไม่ให้พวกเราข้ามไปคำพูดของอีกริดหญิงคนเถื่อน พูดกับจอห์นสโนว์ผู้ปกป้องกำแพง สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie for You วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน อี พี เก้า บอกได้คำเดียวว่า อี พี นี้เดือดไม่แพ้กับ อี พี ก่อน เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่จอห์นสโนว์กับแซมที่เฝ้ายามอยู่บนกำแพง แซมก็พยายามถามถึงอีกริดหญิงคนเถื่อนที่จอห์นหลงรัก ว่าเธอนั้นเป็นยังไง จอห์นก็บอกกับแซมไปว่า นางมีผมสีแดง ตอนที่ข้าอยู่กับนางข้าไม่เคยโดดเดี่ยว แต่ก็นั่นแหละข้าได้ลูกศรเฉี่ยวหัวใจไปแค่หกนิ้ว นางยิงโดนข้าถึงสามที่ แซมที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า อีกไม่นานเราคงจะถูกลูกศรปักกันหมด พวกมันทำเรื่องที่เลวร้ายที่สุดกับข้าไปแล้ว พวกมันฆ่ากิลลี่ เขาพูดด้วยความเศร้าจอห์นที่เห็นแบบนั้นจึงให้แซมไปพัก เขาจะเฝ้ายามต่อเอง และในตอนนั้นก็มีนกฮูกตัวหนึ่งบินมาเกาะอยู่บนกำแพง ซึ่งก็เป็นนกของพวกคนเถื่อนที่ย้ายจิตได้ กลุ่มของอีกริดอยู่ไม่ไกลจากแคสเซิลแบล็กมากนัก พวกเขาหลบอยู่ห่างออกไปแค่หลังเนินเขาเท่านั้น และรอสัญญาณจากแมนสเรเดอร์นอกกำแพง อีกริดก็ยังคงทำลูกศรเอาไว้จำนวนมาก เพื่อเตรียมไว้จัดการกับพวกไนท์วอช เธอพูดกับทุกคนว่าพวกมันบุกรุกที่เราและสร้างกำแพงขึ้นมากั้น แถมยังไล่ล่าพวกเราอีก แต่ครั้งนี้เราจะเป็นคนไล่ล่าพวกมันบ้าง ขณะที่พวกเขาคุยกัน กิลลี่ก็อุ้มลูกน้อยแอบเดินผ่านไปเพื่อกลับไปยังป้อมแคสเซิลแบล็ก ทางฝั่งแซมที่ลงมาจากกำแพงก็นอนไม่หลับ และเข้าไปอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุด เมสเตอร์เอมอนจึงเข้ามาคุยกับเขา เมสเตอร์บอกกับเขาไปว่า เจ้ารู้ไหมความรักมักจะทำให้ภารกิจล้มเหลว ข้าเคยบอกกับจอห์นสโนว์ไปแล้วหนหนึ่ง แต่เขาก็ไม่ฟัง เจ้าก็ด้วย เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นจึงปฏิเสธไปว่าข้าไม่ได้รักกิลลี่เลยนะแต่เมสเตอร์เอมอนก็ตอบไปว่าเจ้าน่ะรักนาง ข้าดูออกตั้งแต่ที่เจ้านำนางมาแนะนำให้ข้ารู้จักแล้ว ข้ารู้ว่ามันเป็นยังไง ข้าก็เคยมีความรักแบบเจ้า แซมที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจมาก เมสเตอร์จึงเล่าให้เขาฟังว่า เจ้ารู้ไหมก่อนที่ข้าจะมาที่นี่ข้าเป็นใคร ข้าพบหญิงสาวมากมายตอนที่ข้ายังเป็นเอมอนทาเกเรียน ว่าที่กษัตริย์แห่งเจ็ดอาณาจักร มีหญิงสาวมากมายพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจจากข้าอย่างไม่ปิดบัง และหนึ่งในนั้นก็ทำสำเร็จเขาเล่าทั้งรอยยิ้มว่า ตอนนั้นข้ายังหนุ่มนัก ข้าจำรายละเอียดของนางได้ทุกอย่าง ว่าเราเจอกันที่ไหน นางตาสีอะไร รู้ไหมตอนนี้ข้าเห็นภาพนางชัดยิ่งกว่าเจ้าซะอีก แซมที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มตามไปด้วย เมสเตอร์ก็พูดต่อไปว่า ความรักที่เสียไปแล้วนั้นเล่าทั้งคืนก็ไม่จบหรอก คนเรามักจะโหยหาอดีตเมื่อความตายใกล้เข้ามาถึง ไปนอนซะแซมเวลทาลี่เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นก็ทำตามที่เมสเตอร์บอก เขาเดินออกมาจากห้องสมุด และก็ได้เห็นกิลลี่ร้องเรียกอยู่หน้าประตู ซึ่งพีทเพื่อนของแซมที่เฝ้าประตูก็ไม่กล้าเปิดให้ เพราะเขากลัวว่ามันจะเป็นกับดัก แซมที่เห็นแบบนั้นจึงตะโกนสั่งให้พีทเปิดประตูเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงของเขาดูจริงจังมาก พีทที่ไม่เคยเห็นแซมขึ้นเสียงมาก่อน เขาก็ต้องยอมเปิดให้ เมื่อกิลลี่เข้ามาแซมก็รีบเข้าไปโอบกอดเธอและถามไปว่า เจ้าเป็นอะไรไหม ข้าขอโทษจริงๆ ต่อจากนี้ข้าจะไม่ให้เจ้าไปไหนอีกแล้ว หากใครอยากจะไล่เจ้าต้องมาเจอกับข้าก่อน จากนี้ไปเจ้าไปไหนข้าจะไปกับเจ้าด้วย กิลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก และแล้วเสียงแตรก็ดังขึ้นสองครั้ง เป็นสัญญาณว่าพวกคนเถื่อนบุกมาแล้ว ผู้ย้ายจิตของคนเถื่อนที่อยู่หลังกำแพงก็บอกกับทุกคนว่าถึงเวลาแล้ว พวกเขาต่างมองดูแสงไฟที่ถูกจุดอยู่นอกเดอะวอลล์ พวกไนท์วอชเองต่างก็รีบเตรียมพร้อม เพราะแมนส์เรเดอร์ได้จุดไฟสัญญาณเหมือนกับเขาเคยบอกเอาไว้ ว่าเขาจะจุดไฟกองใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เกือบทั้งป่าตรงหน้ากำแพงถูกเผาไฟลุกโชน จนสว่างไปทั่ว พวกไนท์วอชต่างขึ้นมาประจำตำแหน่งบนกำแพง และเตรียมน้ำมันกับธนูเอาไว้พร้อม เมื่อพวกเขาขนน้ำมันขึ้นมาครบ จอนก็มารายงานเซอร์อาริเซอร์ ฝั่งอาริเซอร์ก็พูดกับจอนไปว่า เจ้าบอกว่าพวกมันมีกันแสนหนึ่งใช่ไหม เจ้าจะพูดก็ได้นะ ว่าน่าจะปิดอุโมงค์ตอนที่มีโอกาส เหมือนกับที่เจ้าเคยบอกข้าแต่ข้าไม่ฟัง จอนก็ตอบไปว่าข้ารู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากฝั่งอาริเซอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าเจ้ารู้ความหมายของการเป็นผู้นำไหมลอร์ดสโนว์หมายความว่าผู้นำต้องถูกลูกน้องที่แสนฉลาดเดานู่นนี่ใส่ยังไงล่ะ แต่ถ้าเขาเดาตามด้วยเมื่อไหร่ก็จบเฮ ทั้งเขาลูกน้องเขาและทุกๆคน นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรา ไม่ว่านานแค่ไหนที่เจ้าจะต้องทำหน้าที่ขับไล่พวกมันไป เจ้าก็คงจะเกลียดข้าต่อไป ส่วนข้าก็หวังให้นางคนเถื่อนปลิดชีพเจ้าซะ จอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆตัดภาพมาที่แซม เขาพากิลลี่ไปหลบอยู่ในห้องเก็บของ เขาบอกไปว่าเจ้ากับลูกอยู่ที่นี่จะปลอดภัย แล้วข้าจะรีบกลับมาหาเจ้า แต่กิลลี่ก็ไม่อยากให้แซมไป เธอจึงพูดขึ้นว่า ไหนท่านบอกว่าข้าอยู่ที่ไหนท่านจะอยู่ที่นั่นด้วย อย่าออกไปเลยนะ ถึงไปท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้ แซมก็ตอบไปว่าข้าทำแบบนั้นไม่ได้ ข้าต้องออกไปช่วยพี่น้องของข้า ข้าเป็นคนของกำแพง ข้าปฏิญาณตนแล้ว ข้าต้องรักษาคำพูด มันเป็นการกระทำของลูกผู้ชายหลังเขาพูดจบเขาได้ดึงกิลลี่เข้ามาจูบทันที กิลลี่ก็พูดไปว่าสัญญานะว่าท่านจะไม่ตาย แซมก็ให้คำมั่นสัญญาแล้วรีบออกไป ตอนนี้ทุกคนดูวุ่นวายไปหมด ฝั่งพีทเพื่อนของจอนก็กลัวจนตัวสั่น เขาเตรียมธนูยืนรออยู่หน้าประตู แซมที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาหาเขาและพูดว่านอกกำแพงมีคนเถื่อนมากกว่าเรา ที่นี่มีอาวุธพร้อม ตรงนี้แหละเหมาะที่สุดแล้ว พีทที่ได้ยินแบบนั้นจึงตอบไปด้วยความกลัวว่าข้าไม่เคยขว้างหอกมาก่อน แม้แต่ดาบจริงก็ยังไม่เคยถือ จะอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมาะหรอก แล้วเจ้าล่ะไม่กลัวหรอ แซมก็ตอบไปว่ากลัวสิ ทำไมจะไม่กลัว พวกคนเถื่อนเป็นฝูงจะมาฆ่าเราเลยนะพีทก็ถามต่อไปว่าถ้าเจ้ากลัวพวกคนเถื่อนแล้วเจ้าฆ่าไวท์วอล์กเกอร์ได้ยังไง แซมเดินเข้ามาหาเขาแล้วพูดว่าข้าก็ไม่รู้ว่าข้าจะฆ่ามัน ตอนนั้นข้าคิดได้เพียงแค่ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง มันกำลังจะฆ่ากิลลี่และเอาลูกของนางไป ถ้ามีคนมาถามชื่อข้าตอนนั้นข้าก็นึกไม่ออก ตอนนั้นข้าไม่ใช่แซมเวลทาลี่หรือคนของไนท์วอชข้าไม่เป็นอะไรทั้งนั้น และเมื่อไร้ตัวตนก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัว พิบที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้เจ้ากลัวแล้วใช่ไหม ซึ่งแซมก็ตอบไปว่าใช่ เพราะตอนนี้ข้ามีตัวตนแล้วข้ายังไม่อยากตาย ทั้งสองยืนเฝ้าอยู่บนหน้าประตู ส่วนอีกริดก็แอบมาดูแซมกับพิษอยู่ เธอรีบกลับมาบอกคนของเธอว่าพวกอีกาส่วนมากขึ้นไปประจำอยู่บนกำแพงหมดแล้ว ข้างล่างมีไม่ถึง ยี่สิบ คน แถมคนที่เฝ้าประตูยังมีแค่ไอ้อ้วนกับไอ้ขี้ก้างสองคนเท่านั้น เราบุกเข้าไปได้อย่างสบายๆ เมื่อโทมันได้ยินแบบนั้นก็รีบสั่งทุกคนให้โจมตี พวกเขารีบวิ่งเข้าไปหาป้อมแคสเซิลแบล็กส่วนทางฝั่งนอกเดอะวอลล์กองทัพคนเถื่อนก็ออกมา พวกมันมีกันเยอะมาก แถมยังมียักษ์ที่ขี่ช้างแมมมอธมาอีก พวกอีกาที่อยู่บนกำแพงเห็นก็กังวลมาก อารีเซอร์จึงสั่งให้พลธนูทุกคนขึ้นศรไว้ แต่ด้วยความกลัวพวกนั้นก็ง้างธนูพร้อมที่จะยิง แถมยังทำถังน้ำมันหล่นไปอีก เมื่ออารีเซอร์เห็นแบบนั้นก็ตะโกนด่าทุกคนไปว่าข้าสั่งให้พวกเจ้าขึ้นศรไว้ไม่ได้สั่งให้ง้าง พวกเจ้าไม่เข้าใจใช่ไหม พวกเจ้าอยากจะตายคืนนี้หรอ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบลดธนูลงจากนั้นอารีเซอร์ก็ส่งสัญญาณให้ง้างธนูอีกครั้ง ทุกคนก็ทำตาม และแล้วเสียงแตรอีกด้านหนึ่งก็ดังขึ้น พวกของอีกริดกำลังบุกเข้าไปในป้อมแคสเซิลแบล็ก พวกอีกาที่อยู่ด้านหน้าป้อมต่างระดมยิงใส่ แต่ก็ไม่สามารถหยุดพวกอีกริดได้ พวกเขาวิ่งมาจนถึงประตู อีกริดก็ยิงใส่พวกอีกาไม่ยั้ง อารีเซอร์ที่เห็นท่าไม่ดี เขาจึงจะลงไปช่วยข้างล่าง แล้วให้อดีตหัวหน้าทหารคิงส์แลนดิ้งเป็นคนสั่งการบนกำแพง แต่อดีตหัวหน้าทหารคนนั้นก็เก้ๆกังๆทำอะไรไม่ถูก จนอารีเซอร์ต้องออกคำสั่งให้ทุกคนยิงก่อนที่เขาจะลงไป พวกเขายิงใส่คนเถื่อนที่อยู่นอกกำแพง ถึงแม้จะโดนพวกคนเถื่อน แต่เมื่อพวกนั้นเห็นจำนวนธนูที่ยิงออกมาที่มีเพียงน้อยนิด ก็ยิ่งทำให้พวกคนเถื่อนไม่กลัวไปใหญ่ พวกมันตะโกนโห่ร้องกลับมาส่วนทางด้านประตูหลังกำแพง อีกริดก็จัดการพวกอีกาไปหลายคน พวกเขาพยายามจะปีนขึ้นกำแพงไป ฝั่งแซมกับพิปก็ยิงหน้าไม้ใส่ไม่ยั้งเช่นกัน แต่ก็ไม่โดนใครสักคน และในที่สุดพวกนั้นก็ขึ้นมาบนประตูได้ แซมกับพิปจึงต้องรีบถอยไปจากตรงนั้น ฝั่งอารีเซอร์เมื่อเขาลงมาถึงด้านล่าง เขาก็พูดปลุกใจทุกคนไปว่าพี่น้องทั้งหลาย เราปกป้องปราสาทนี้มาเป็นร้อยชั่วอายุคนแล้ว กำแพงไม่เคยล่มสลายและจะไม่ล่มในคืนนี้ พวกเทนมากันแล้ว พวกมันกินเนื้อมนุษย์ที่มันฆ่า หากไม่อยากลงไปอยู่ในกระเพาะของมันเราต้องสู้ เมื่อตะวันขึ้นข้าขอสัญญาว่าแคสเซิลแบล็กยังจะคงอยู่ เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ฮึกเหิมและพร้อมที่จะสู้ และวิ่งเข้าใส่พวกคนเถื่อนอย่างจัง ทั้งสองฝั่งฟาดฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตายทางด้านนอกเดอะวอลล์พวกยักษ์ก็ขี่แมมมอธออกมา และมุ่งตรงไปที่ประตูอุโมงค์ อดีตหัวหน้าทหารคิงส์แลนดิ้งก็เริ่มคุมตัวเองไม่อยู่ เขาพร่ำพรึงอยู่คนเดียวว่า พวกมันไม่ใช่ทหาร พวกมันไม่มีวินัย ประตูเรามีกรงเหล็กหนาถึงสี่นิ้ว พวกมันเข้ามาไม่ได้หรอก จอห์นที่เห็นแบบนั้นจึงตอบไปว่า เราจะปล่อยให้พวกมันมาถึงประตูไม่ได้ นั่นมันยักษ์นะ แถมยังขี่แมมมอธมาอีก แต่อดีตหัวหน้าทหารคิงส์แลนดิ้งคนนั้นก็ยังหลอกตัวเอง เขาบอกไปว่ายักษ์นั้นไม่มีอยู่จริง เป็นแค่นิทานหลอกเด็กเท่านั้น และไม่สั่งการทำอะไรทั้งนั้น เกรนเพื่อนของจอห์นที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหว เขาจึงแกล้งบอกไปว่าเซอร์อาริเซอร์อยากให้ท่านลงไปข้างล่าง ท่านมีประสบการณ์มากสุด เขาต้องการท่าน อดีตหัวหน้าทหารคิงส์แลนดิ้งเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงต้องลงไปตอนนี้บนกำแพงก็เป็นจอนเป็นผู้สั่งการ เขาสั่งพลธนูยิงอย่างต่อเนื่อง จนสังหารพวกคนเถื่อนได้จำนวนหนึ่ง แต่พวกนั้นมีเยอะ และพากันปีนขึ้นกำแพงมา พวกอีกามัดเชือกติดหลังไว้ เพื่อเอนตัวลงมายิงใส่พวกที่ปีนกำแพง ส่วนพวกคนเถื่อนนั้นตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ถึงแม้จะยิงธนูขึ้นไปแต่ก็ไม่ถึง เพราะกำแพงนั้นสูงมาก แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกยักษ์ ยักษ์ตนหนึ่งได้ยิงธนูขนาดใหญ่ขึ้นไป จนทำความเสียหายให้กับบนกำแพงมากจอนที่เห็นแบบนั้นจึงรีบตะโกนบอกให้ทุกคนหลบ แต่มันก็ไม่ทัน พวกอีกาคนหนึ่งก็โดนธนูของเจ้ายักษ์เต็มๆ จนกระเด็นตกจากกำแพงไป ทางข้างล่างกำแพงก็ยังสู้กันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างก็เสียชีวิตจำนวนมาก อีกริดขึ้นไปอยู่บนที่สูงแล้วกระหน่ำยิงใส่พวกอีกาไม่ยั้ง ส่วนอดีตหัวหน้าทหารใน King's Landing เมื่อเขาลงมาแล้วกลับไม่กล้าสู้เขาแอบเข้าไปหลบอยู่ในห้องเก็บของที่เดียวกันกับที่กิลลี่หลบอยู่ ส่วนแซมกับพิปก็วิ่งมาอยู่อีกจุดหนึ่ง แล้วยิงใส่พวกคนเถื่อนอีกครั้ง ในที่สุดพิปก็สังหารได้หนึ่งคน เขาดีใจมากจึงรีบมาบอกกับแซม ว่าเขายิงทะลุหัวใจคนเถื่อนไปเต็มๆ แซมก็ดีใจมากเขาเป็นคนใส่ลูกศรแล้วให้พิปเป็นคนยิง แต่แล้วพิปก็โดนอีกริดยิงเข้าไปเต็มๆคอ แซมรีบเข้ามาประคองเขาแล้วพูดว่าเจ้าจะไม่เป็นไร ข้าจะไปตามคนมาช่วยแต่พิปก็เหมือนจะรู้ชะตาของตัวเอง เขาจับมือแซมเอาไว้แน่นไม่ยอมให้แซมไปไหน เพราะเขาไม่อยากจะตายตามลำพัง แซมที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่พูดให้พิปใจเย็นๆ แล้วเขาก็สิ้นใจ ทางฝั่งจอนบนกำแพง เขาสั่งโยนถังน้ำมันลงไปที่หน้าประตู และก็โดนพวกคนเถื่อนหลายคน และเมื่อพวกนั้นพาแมมมอธเข้ามาถึงที่ประตู พวกนั้นใช้เชือกคล้องที่ประตูเอาไว้ แล้วใช้ช้างแมมมอธลากประตูให้พัง แถมยังมียักษ์อีกสองตัวช่วยกันดึงอีก ถึงแม้ประตูจะเป็นเหล็กหนา แต่เมื่อโดนช้างแมมมอธกับยักษ์ลากก็มีสะเทือน จอนจึงให้เกรนเพื่อนของเขาพาคนไปอีกห้าคน เพื่อไปปกป้องประตูข้างล่าง เกรนก็รับทราบและรีบทำตามที่จอนสั่ง เขาบอกไปว่าจะไม่ยอมให้พวกนั้นเข้ามาได้เด็ดขาด แล้วพาคนอื่นลงไป ทางฝั่งอารีเซอร์ก็ได้ขึ้นไปสู้กับโทมัน ทั้งสองเก่งเหมือนกันสามารถรับมือซึ่งกันและกันได้ แต่ฝั่งโทมันนั้นว่องไวกว่า และปาดไปที่ท้องของอารีเซอร์ทำให้อารีเซอร์ตกลงไปจากป้อม อีกาคนอื่นๆจึงรีบมาลากอารีเซอร์หนี แต่เขาที่เป็นหัวหน้าก็ยังไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะลุกไม่ขึ้น แต่ก็ยังสั่งทุกคนให้ปกป้องประตูเอาไว้ให้ได้ ฝั่งแซมหลังจากที่พิปตายแล้ว เขาก็หยิบหน้าไม้ขึ้นมาแล้ววิ่งหนีออกไป พวกเทนก็วิ่งเข้ามาหาเขา แซมรีบใส่ลูกศรแล้วยิงแสกหน้าคนนั้นทันที ตอนนั้นเกรนกับพวกก็ลงมา แซมก็ร้องบอกว่าที่นี่ต้องการคนเพิ่ม แต่เกรนก็บอกไปว่าพวกเขาต้องไปที่ประตูอุโมงค์แล้วพากันวิ่งไปต่อ ส่วนแซมก็จะขึ้นไปหาจอนบนกำแพง แต่ฮอนลี่คนที่เฝ้าลิฟต์ก็กลัวมาก เขานั่งปิดหูหลับตาหลบอยู่ตรงนั้น แซมที่เห็นแบบนั้นจึงรีบบอกให้ฮอนลี่ตั้งสติ แล้วให้นำเขาขึ้นไป จากนั้นแซมก็พูดปิดท้ายไปว่าจงหยิบอาวุธขึ้นมาแล้วสู้กับพวกมันซะฮอนลี่ก็มองดูธนูของเขาที่วางอยู่ข้างๆ ยักษ์กับแมมมอธก็กำลังจะพังประตูสำเร็จ แต่จอนก็สั่งให้โยนถังน้ำมันจุดไฟลงไป และเมื่อมันตกถึงพื้นก็ทำให้เชือกขาด แมมมอธถูกไฟไหม้แล้ววิ่งหนีไป ยักษ์ตัวหนึ่งก็วิ่งตามไปเอาแมมมอธแต่ก็โดนธนูขนาดใหญ่บนกำแพงสังหารไป ยักษ์อีกตัวที่เห็นแบบนั้นก็แค้นมาก มันรีบหันกลับมายกประตูขึ้น ส่วนบนกำแพงก็เกิดติดขัดขึ้น ถังน้ำมันบางถังติดอยู่ที่รางไม่ยอมตกลงไป และมันก็ระเบิดขึ้น ส่งผลทำให้คนที่เอนตัวลงไปยิงพวกที่ปีนกำแพงขึ้นมาตกไปด้วย ส่วนแซมก็ขึ้นมารายงานจอห์นว่าตอนนี้ข้างล่างไม่มีผู้นำแล้ว อาริเซอร์บาดเจ็บ อีกไม่นานก็คงต้านพวกมันไม่อยู่ จอห์นที่รู้แบบนั้นจึงสั่งให้เอสเพื่อนของเขาอีกคน เป็นคนสั่งการบนกำแพง ส่วนเขาก็จะลงไปสู้ข้างล่าง เขาสั่งไปว่าหากแมมมอธมาอีกก็โยนไฟใส่มัน หากพวกมันปีนขึ้นมาก็จงปล่อยเคียว เอสก็รับทราบ เขาบอกคนที่เหลืออยู่บนกำแพงว่า คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของเรา เรามาเผาพวกมันให้เรียบกัน แล้วสั่งยิงธนูต่อเนื่อง ทางฝั่งเกลนกับพวกก็รออยู่หลังกรงเหล็กอีกอัน ส่วนเจ้ายักษ์ก็สามารถยกประตูบานแรกขึ้นได้ เมื่อพวกนั้นเห็นเจ้ายักษ์ยกประตูขึ้นมาได้ ก็กลัวจนอยากจะหนีไปจากที่นั่น แต่เกลนก็ปลุกใจทุกคนด้วยคำปฏิญาณของไนท์วอชเจ้ายักษ์ตนนั้นเข้าประตูบานแรกมาได้ แล้ววิ่งเข้าหากรงเหล็กชั้นใน พวกของเกลนก็ไม่หนี พวกเขาพูดคำปฏิญาณไปพร้อมกัน ว่าเมื่อยามราตรีหน้าที่ข้าเริ่มขึ้น ข้าจะอยู่และตายอย่างสมศักดิ์ศรี เป็นดาบแห่งรัตติกาล ปกป้องกำแพง เป็นโล่ปกป้องอาณาจักรของมนุษย์ พวกเขาชักดาบออกมา แล้วเจ้ายักษ์ก็วิ่งใส่เต็มๆทางฝั่งจอนที่ลงลิฟต์มาและเห็นพวกคนเถื่อนเต็มข้างล่าง เขาก็บอกให้แซมไปซ่อนตัว แล้วยื่นกุญแจให้แซมไปปล่อยโกสออกมา แซมก็รับทราบคำสั่งของจอน จอนลงมาสู้กับพวกคนเถื่อน ส่วนอีกริดก็ยังยิงสังหารพวกอีกาไม่ยั้ง แซมรีบวิ่งไปเปิดประตูให้โกส เมื่อเจ้าโกสออกมามันก็โดดไปขย้ำพวกคนเถื่อนทันที ฝั่งโทมันก็โดนธนูปักเข้าไปเต็มหลัง แต่เขาก็ยังสู้กับคนอื่นได้ส่วนหัวหน้าเผ่าเทนเมื่อมันเห็นจอนก็รีบเข้ามาสู้ทันที ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใคร อีกริดที่เห็นแบบนั้นจึงรีบลงมาจากที่สูง ส่วนจอนก็โดนจัดการจนดาบหล่นและโดนซัดจนหน้าหงาย หัวหน้าเผ่าเทนก็เข้ามาบีบคอเขาอย่างจัง แต่จอนก็เอาตัวรอดออกมาได้ แล้วใช้ค้อนทุบไปที่กระบาลของมันอย่างจัง จนมันตายคาที่ สภาพของจอนเละเทะมากตอนนั้นอีกริดก็เล็งธนูมาที่เขา จอนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ตกใจอะไร เขากลับยิ้มด้วยซ้ำที่ได้เจอกับหญิงคนที่เขารักอีกครั้ง อีกริดก็ไม่กล้ายิงเช่นกัน เธอยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น แต่แล้วลูกธนูก็เข้ามาปักเต็มกลางหลังของเธอ จอนตกใจมากที่เห็นแบบนั้น และคนที่สังหารอีกริดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือฮอนลี่เด็กน้อยคนที่อีกริดสังหารพ่อของเขานั่นเอง ฮอนลี่พยักหน้าให้จอน เพราะนึกว่าอีกริดกำลังจะสังหารจอน ฝั่งจอนตอนนี้เขาก็รีบเข้าไปกอดอีกริดอีกริดพูดกับเขาไปว่า จอห์นสโนว์เจ้ายังจำถ้ำนั้นได้ไหม ถ้ำของเรา เราควรจะอยู่ที่นั่นนะ เราไม่ควรออกมา เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า ข้าจำได้ดี เราจะกลับไปอีก แต่อีกริดก็จ้องมาที่หน้าของเขาและบอกไปว่า เจ้านี่มันไม่รู้อะไรเลยจริงๆ จอห์นสโนว์จากนั้นเธอก็สิ้นใจ จอห์นเสียใจมากที่อีกริดตาย เขานั่งร้องไห้กอดเธออยู่ตรงนั้น ส่วนพวกคนเถื่อนก็ปีนกำแพงขึ้นมาใกล้จะถึงแล้ว เอ็ดจึงสั่งให้ปล่อยเคียวได้ พวกเขาทุบไปที่น้ำแข็ง และสมอขนาดใหญ่ที่ติดตั้งไว้ได้เคลื่อนไปตามกำแพง และจัดการพวกที่ปีนขึ้นมาได้หมด พวกคนเถื่อนก็ไม่กล้าเข้ามาอีก ส่วนข้างล่างกำแพง พวกคนเถื่อนก็แพ้เช่นกัน เหลือแต่โทมันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังรอดชีวิต เขาโดนธนูปักไปหลายดอก แต่เขาก็ยังยืนได้ และพร้อมที่จะตายไปกับคนอื่นๆ แต่จอห์นกลับสั่งให้จับเขาเอาไว้ เมื่อทุกอย่างจบลง แซมก็กลับมาหากิลลี่ และก็ได้เจอกับอดีตหัวหน้าทหารคิงส์แลนดิ้งหลบอยู่ในนั้นด้วย เช้าวันต่อมาพวกเขาก็นำศพมารวมกัน แซมดีใจมากและพูดกับจอห์นว่าเราทำได้พวกเราชนะ แต่จอห์นก็ตอบไปว่าก็แค่คืนเดียวเท่านั้นแมนส์เรเดอร์แค่ทดสอบแนวป้องกันของเราเฉยๆ และก็เกือบทำสำเร็จไปแล้ว เขามียักษ์มีแมมมอธแถมยังมีคนเยอะกว่าเราเป็นพันเท่า ถ้าคืนนี้โจมตีอีกเราอาจจะต้านได้แค่สองวัน แต่ไม่อาจเอาชนะได้แน่ แซมที่เห็นจอห์นเดินออกไปจึงถามไปว่าเจ้าจะไปไหนจอห์นก็ตอบไปว่าข้าจะไปหาแมนส์เรเดอร์ คนเถื่อนรวมตัวกันได้ก็เพราะแมนส์เรเดอร์เขารวมเผ่านับร้อยเข้าด้วยกัน ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีผู้นำ เมื่อไม่มีเป้าหมายพวกคนเถื่อนจะฆ่ากันเอง และกระจัดกระจายกลับบ้าน แต่แซมก็ไม่อยากให้จอห์นออกไปเขาพูดขึ้นว่ารู้ๆกันอยู่ว่าพวกมันมีกันเป็นแสน เจ้าเข้าใกล้เขาไม่ถึงร้อยหลาก็ถูกสังหารแล้ว และถึงแม้เจ้าจะเข้าไปถึงตัวเขาและฆ่าเขาได้ แต่เจ้าก็ตายอยู่ดีจอห์นก็ตอบไปว่าถึงข้าไม่ไปพวกมันก็จะมาฆ่าเราที่นี่เหมือนกัน ข้ารู้ว่านี่มันเป็นแผนที่ห่วย แล้วเจ้ามีแผนอะไรไหม แซมที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไม่ได้ จึงจำใจให้จอห์นไป ทั้งสองเดินเข้าไปในอุโมงค์จนมาเจอเกรนเพื่อนของพวกเขาที่ต้านเจ้ายักษ์ตนนั้นเอาไว้ ทุกคนตายหมดแม้กระทั่งเจ้ายักษ์ จอห์นเข้ามาดูเกรนและพูดว่าพวกเขารักษาอุโมงค์เอาไว้ได้ จอห์นกับแซมเสียใจมากที่เสียเกรนไป จากนั้นพวกเขาก็ส่งสัญญาณให้เปิดประตูจอห์นเอาดาบลองคลอยื่นให้แซมและพูดว่าข้าสัญญากับผบ.มอมอนเอาไว้ว่าจะไม่ทำให้มันหายอีกเผื่อข้าไม่ได้กลับมา แล้วเขาก็เดินออกไปนอกเดอะวอลเพียงลำพังไร้อาวุธ แล้วเรื่องราวก็จบลง เต็มอิ่มกันไหมครับกับ อี พี นี้ที่เน้นการบุกเดอะวอลของคนเถื่อนเพียงอย่างเดียว เพียงแค่บุกครั้งแรกไนท์วอชก็เกือบจะไม่รอดแล้ว หากโจมตีหลายๆวันติดกันไนท์วอชคงแย่แน่นอน ความหวังสุดท้ายของพวกเขาขึ้นอยู่กับจอห์นสโนว์ว่าจะสามารถฆ่าแมนส์เรเดอร์ได้ไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ไว้ไปลุ้นกันใน อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ